เดี๋ยวจะพามาดูอุปกรณ์ในการรอชาร์จรถฟรีนะคะ ในการชาร์จเราก็จะใช้เวลานานประมาณสัก เออหลายคนจะถามว่ารถเนี่ยมันขับได้กี่กิโลเนาะสำหรับคนที่เออไม่ได้ศึกษาจริงจัง รถแพมนี่ขับได้ประมาณ สองร้อย กิโลในตอนนี้ ชาร์จเต็มหนึ่งครั้งขับได้ สองร้อย กิโล ทีนี้ระหว่างชาร์จใช้เวลาประมาณสัก เออบางทีก็ สี่สิบ ห้าสิบ ถ้าสมมติว่าแบบว่าแบบแบบมันใกล้จะหมดเลย เราก็จะมีอุปกรณ์ในการนอนรอนะคะ นี่ที่นอนก็จะมีหมอน เอ้ามองไม่เห็น นี่แหม เราก็จะมีหมอนตรงนี้ แล้วก็มีผ้าห่มนะจ๊ะ เออแล้วเลิศเนี่ย ระหว่างที่รอชาร์จตอนนี้ก็ เมื่อกี้มันเหลืออยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือ เมื่อกี้อัดไปสักพักหนึ่งแล้วคืออันนี้มันเป็น ดี ซี มันจะชาร์จเร็วหน่อยเนาะ มันเหลือกี่นาทีเนี่ย เดี๋ยวดูแป๊บนึง โอ๊ย นี่ไง ได้มา หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วเลย ยี่สิบ ยี่สิบ นาที ก็นั่งเล่นมือถือไปเบาๆอ่ะ แต่ถ้ามันจะชอบนอนเล่นเลย คือถ้าใครมีรถไฟฟ้าก็แนะนำอุปกรณ์ในการนอนมีหมอนกับมีผ้าห่มเตรียมไว้พร้อม คือถ้าสมมติว่าเรารอนานเราไม่ต้องเบื่อ เออเราก็เปิดแอร์เลย ก็เปิดแอร์ชาร์จเลย แล้วก็นอนรอเลยจ้ะเลิศ